โอ้โห โดนตัวนะครับนี่ ตัวน้อยครับนี่ โอ้โดนครับนี่ นี่ ตัวบรรยายครับนี่ โอ้ โอ้โอ้ตายพี่ครับนี่หลังที่สี่ใส่ในหูจะออกมาตายครับนี่ กับสวัสดี ปี้ปี้นานา น้องน้องกู้คู่กู้คน วันนี้กลับมาพบกับผมครูหนุ่มคนเก่าคนเดิมกับช่อง ครูหนุ่มเสาะว่าหากิน วันนี้ผมจะปากู้คนมาพอ ตุ้มดักปลาไหลเรียกว่าตุ้มดักปลาเยียนผมใส่ตุ้มดักปลาเยียนไว้แต่ว่า สิบเอ็ดหลัง เหยื่อที่ผมใช้คือเหยื่อหอยเชอรี่กับปูตำผสมกันครับ เพื่อเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะปาทุกคนไปพอทีละหลังทีละหลังจะมีผลงานกันว่าบ่มีครับไปดูเลยครับ ไปครับไปดูหลังที่ หนึ่งครับหลังที่หนึ่งมีนี่ครับนี่ หลังที่หนึ่งหลังที่หนึ่ง แห้วครับไปดูหลังต่อไปครับ มาครับมา ดูหลังที่ หลังที่สองครับ บะหมี่ตัวครับไปดูหลังต่อไปครับต่อไปครับหลังที่ หลังที่สามครับหลังที่สาม บะหมี่เหมือนกันครับ หลังที่ สี่ครับหลังที่สี่ หลังที่สี่หลังที่สี่ มีตัวนะครับหลังที่สี่ นี่ตัวน้อย นี่เหยื่อ สี่หลังครับไปลุยต่อครับ มาครับมา หลังที่ห้า นิ่งครับไปลุยต่อ หลังที่หกครับ โดนตัวนะครับนี่ ตัวน้อยครับนี่หลังที่หก ได้ตัวนะครับ ไปลุยต่อครับ ที่เจ็ดครับหลังที่เจ็ด ว่างเปล่าครับลุยต่อครับ หลังที่แปดครับหลังที่แปด หลังที่แปดก็ว่างเปล่าครับ ที่เก้า หลังที่เก้าหลังที่เก้า หลังที่เก้าก็ว่างเปล่า หลังที่สิบ สิบก็ว่างเปล่า ดูหลังสุดท้ายครับ นะครับไปดูหลังสุดท้าย หลังที่สิบเอ็ดหลังที่สิบเอ็ด โอ้โห หลังที่สิบเอ็ดนี่ใส่ย่อยเลยครับนี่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  นี่ครับนี่หลังที่สิบเอ็ด ใส่ย่อยเลยครับนี่ ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานกันครับ ตอนนี้ผมเก็บตุ้มมาครบเรียบร้อยแล้วครับ ตุ้มสิบเอ็ดหลังก็เดี๋ยวก็สรุปผลงานผมลืมไปผมใส่เบ็ดโฟมไว้ แต่ว่า สี่ห้าหลังนี่นะครับไปไปดูเลยดีกว่าครับไปครับดูครับ ไปครับไป ผมใส่เบ็ดโฟมไว้แต่ว่า สี่หลังห้าหลังนี่นะครับนี่ ไปเลยครับนี่ ที่หนึ่ง ได้ ได้เป็นได้ กินครับแต่บัติครับ ไปลุยต่อครับ มาครับมาหลังที่สองโอ้โหมาแล้ว ให้บึก มาโดนครับครับลุยต่อครับ ไปครับไป ดูได้สองหลังครับนี่ หลังที่ สามครับ หลังที่สามดูหลังนี้กันเนาะ โอ้หลังที่สามหลังนี้ เหมือนกับว่า ดึงนะครับนี่หลังที่สาม โอ้โดนครับนี่ นี่ ตัวบรรยายครับนี่หลังที่สาม แต่พี่หนึ่งครับมามาครับนี่ หลังที่สามหลังที่สาม หกหลังครับใส่ไว้ นี่ นี่ครับนี่ หลังที่สามได้แต้มหนึ่งครับนี่เดี๋ยวใส่กระเป๋าไปก่อนเนาะ หลังที่สามหลังที่สาม นี่ มันมาเลยครับ เอาถุงมาอยู่ หลังที่สามดูได้แต่ตัวมันใหญ่ครับนี่แต่หูใหญ่ขนาดเลย เรียบร้อยหลังที่สามไป ดูหลังที่สี่ต่อครับ หลังที่สี่มีใกล้ๆครับ หลังที่สี่มีใกล้ๆนี้ เอา เฮ้ยผมใส่ในหูแล้วออกมาโอ้นี่ หลังที่สี่มันไต่พี่ครับนี่ นี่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  โอ้ โอ้โอ้ตายพี่ครับนี่หลังที่สี่ใส่ในหูจะออกมาตายครับนี่หลังที่สี่ มันมาเลยครับ สี่หลังที่สี่ นี่ครับนี่ หลังที่สี่ตัวใหญ่อยู่เด้อ เบ็ดผมนี่กับแมนอยู่ นี่ครับนี่ หลังที่สี่ ไปครับไปเดี๋ยวแหมสองหลังครับไปครับไป ไปครับไป ลุย หลังที่ห้ากับหลังที่หกครับ หลังที่ห้าหลังที่ห้ามีนี่เออบักกินครับหลังที่ห้า ไปหลังสุดท้ายหลังที่หกหลังที่หกมีไม้แล้วครับนี่ ที่หกหลังที่หก ดึงกอ มาถึงครับไปสรุปผลงานครับ นะครับมาสรุปผลงานเหยื่อ หอยตำกระปุกได้กี่หลังตุ้มเนี่ย <laughs> มาสรุปผลงานนี่สิบเอ็ดหลังได้สามหลังครับนี่นี่ เดี๋ยวจะเปิดน้ำพอเนาะแล้วก็จะเทใส่กระสอบ โดนสามหลัง มาเดี๋ยวเทใส่กระสอบนะครับเนาะ สามหลังสามหลัง มาลุย หลังนี้นี่ ใหญ่หน่อยครับนี่นี่เทเลย หนึ่งแต้ม นี่ เหยื่อนี่ หอยเชอรี่ ต่ำผสมกับปูครับนี่ เอ้ย เป็นเรื่องมาเป็นเรื่อง หลังนี้ก็ตัวน้อยครับนี่ เทเลยนะครับเนาะ นี่ สองตัว นี่หำหลัง หำหลังนี่ก็โดนตัวน้อยเหมือนกันครับนี่ นี่เทเลยครับนี่ สามตัว ใส่ตู้สิบเอ็ดหลัง นี่นะครับนี่ผลงาน ประมาณนี้ครับนี่ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนี่นี่นี่ตัวนี้เลยครับนี่ นี่ ได้สามตัว ผลงานตุ้มสิบเอ็ดหลังได้ป่าเยี่ยมสามตัวเดี๋ยวมาดูผลงานของเบ็ดโฟมดูครับนี่ เบ็ดโฟมนี่หมาครับเบ็ดโฟม ได้สองตัว ใส่อยู่หกหลังครับ นี่ โอ้ย เบ็ดโฟมครับนี่ ผลงานเบ็ดโฟม ได้อยู่สองตัว สุดยอดเลยครับนี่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 ผลงานเบ็ดโฟมสองตัวแล้วก็ไอ อันนี้ก็ ตุ้มสิบเอ็ดแกนได้อยู่สามตัวตัวใหญ่ตัวหนึ่งตัวน้อยสองตัวครับนี่ผลงานกันถือว่าโอเคครับนี่ พอกินครับสำหรับใครที่เข้ามาพอคลิปของผมคู่คลิปคู่คลิปผมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปเสาะว่าหากินของผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยช่องคุณหนุ่มเสาะว่าหากินเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปแล้วไว้ปะกันใหม่ในคลิปต่อไป แล้วผมจะพาไปเสาะว่าหากินอย่างหรือว่าปลาที่ไหนสำหรับที่แล้วผู้ชมครับบ๊ายบายนี่ผลงานคือโอเคครับนี่ เนี่ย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 อยู่ในกระสอบนี่ครับนี่ นี่ไปครับไปพี่วันสวัสดีครับ